ให้สัญญาณนะครับ ผู้โดยสารรัดเข็มขัดเรียบร้อยแล้วโอเคครับ เอาเดินไป เอาเกียร์ที่หมาเอาซื้อๆเลย ร้อย รถไถรถไถ
มันยังคือขึ้นยากแท้
โอ้ยมันคือไงเหรอวะ สดสดสดสุดยอดครับ ผู้ผลิตและผู้บิน โอ้วันที่เป็นทีมระเบิดเสเนี่ย สงครามโลกครั้งที่ หนึ่งกว่ารุ่นเนี่ย ที่อะไรครับมันขึ้นผมก็ยิ้มได้ผมบ่บินกระยาเลย
โอ้ยมันขึ้นแม่นบ่
ครับผมมันไม่ได้ขึ้นเขาบริษัทเครื่องบินของนายตั้มดิบักเขาบอก ผู้ผลิตเลยผู้อยู่เบื้องหลังเขาอะผู้บิน โอ้งามเลย หน่อยอย่าไปไกลเลยเด้อเขาก็บินไม่ได้ครับ
บ่ฮ้อนนกบัวขาวหรอวะ
ว่าเพราะมันเขาจะห้องหาดาบแสงอยู่แถวน่ะ ไปไกลแล้วเนาะ ให้บินเลยครับน้ำมันเต็มถังไม่ได้ห่วงแล้ว
ฮะ ฮะ
โอ้ยสวยกันเลยวะ ฮะ ของใหญ่ของเยอะก็สวยแต่ว่า
เป็นหยังมันอยากดาววะ
ดาวโพดครับ
พิมพ์บ่ได้วะ
จะกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวรออากาศอีก
แต่ได้เห็นน่ะตั้มพิมพ์ให้
มันอะ
อาจารย์มาอ่ะโอ้นั่นแหละมาที่ไหมเนี่ย
อาทิตย์
มาที่ไหมนะดาวเนี่ย
นี่นะเว้ยแต่จิ้มจิ้ม
<laughs>
ดาวโพดถึงรับลง
มันดาว
วิยูเจ้าของนี่ <laughs> สิ
บ่เป็นเด้อ
ว่าแม่นบ่อาจารย์อาจารย์ก็มาเฮ็ดเนาะหา
บ่เห็นบ่บ่เห็นจักเทื่อ
พิมพ์พิมพ์อัพอีกจักหน่อย
กับ
เบิ่งแต่อันมอง
ธรรมดานี่แหละติ
ปุ่มมันหลุดยังบ่รู้จักอยู่
ภูมิธรรมดานี่แหละเนาะ
แมน
นะ
เอาเอาอัพอัพอัพอีก
เอา สองสามอันนี้
อีกอีกเลยอีกหลาย
โอ้ยเสียงมันไทยสะอ่อนเนาะน่ะ
พอป่ะ
ว่าได้แล้วบ่
นะเครื่องพิมพ์
นิดนึงบ่
เอาอีกไง
หนึ่ง
พอแล้ว
ผลเทียมครับผลเทียม
ปล่อยสติ๊กเบิ้งครับบาทนี้
นั่นแหละ
ปล่อยสติ๊กเบิ้ง
ใครยินวะ
ยังดาวอยู่
นั่นดาวมันก็นักก็ต้องคุ้ม
ครับ เออ
สุด
เออ
สุดพุ่นละจังซี่ได้
เครื่องพิมพ์มันต้อง มันต้องมีไฟ
ใครอยู่บ่
ชุดหนึ่งบ่แม่นบ่เลี้ยง
ใครอยู่เขาเนาะเอาขึ้นสุดเลยเหรอ
ต่อได้ปุ่มหน่อย
บ่มีนะครับมีกองเดียวอยู่นำกันหมดเลย ตัวคันเร่งก็เลยก็อยู่อันไป
ก็เร่ง
หาก้อนนะครับ
อู้ไปแห้ง
ไปยิ่งแบตหาก้อน
ครับ